แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทย กี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
เห็นว่ามาไกลจากสัตหีบเลย
ครับขี่มอเตอร์ไซค์มาตอนตี 1ก็วันแรกอะวันแถลงการตอนทุ่มหรือ2 ทุ่มนั่นแหละ
3 ตุลาคม
5 ทุ่ม5 ทุ่มกว่าถึงนี่ประมาณ ตี 2แล้วก็ขับรถเลย3 วันไม่ได้นอน
พักอยู่ที่ไหนคะ
พักเนี่ยเกสต์เฮาส์
อ๋อ
รวมเป็นห้องแบบฝรั่งอยู่อะอยู่รวมกับฝรั่ง
ค่ะ
อยากทำบุญนะแล้วมันบุญอย่างนี้มันคงไม่มีอีกแล้วไง เราเกิดในรัชกาลนี้แล้วก็ต้องทำรัชกาลนี้คือ ไปหาทำบุญอย่างอื่นมันคงไม่ดีความสุขเท่ากับทำบุญอย่างนี้หรอก เคยเห็นท่านมาตั้งแต่เกิด เห็นมีรูปอยู่ในบ้านเยอะ แล้วพอท่านหายไปแล้วรู้สึกแบบ เหมือนคนในครอบครัวหายไปคนหนึ่งนะ อดเห็นรูปก็อดไม่ได้ น้ำตามันก็จะไหลเรื่อย
นำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธาแรงกล้าอยู่ในหัวใจ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสร้างสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
วันแรกคือวันที่มารับพระบรมศพที่นู่นก็คือมาแล้วก็มาเจอคนอายุมากอย่างป้าเนี่ย
ค่ะ
มาอยากมาแต่ไม่มีรถออกไม่มีรถออกต้องเดินแล้วบอกเดินไม่ไหว แล้วจุดนั้นคือเราก็เดินด้วยก็นึกถึงว่าทำยังไงนะที่จะช่วยพวกเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
จากวันนั้นมาก็คิดเลยว่าเรามีความสามารถตรงนี้เราขับรถได้แล้วก็มีเวลาพอที่จะ มาดูแลคนที่อยากจะมาไหว้ ก็เลยตัดสินใจมาตรงนี้ตั้งใจมาทำตรงนี้เพื่อทำดีเพื่อพ่อให้เขามาอย่างสุขสบายให้เขาแบบว่าอันไหนเขาไม่เข้าใจไหนเราก็จะบอกเขาก็คือเรารักพ่อเนาะเรารักพ่อเราก็ไม่รู้จะตอบแทนท่านยังไงเนาะ สิ่งเดียวที่ในชีวิตเราจะทำได้ก็คือตรงนี้นะ คือตรงนี้ที่เราจะทำให้66แล้วตอนนี้อายุ66แล้วก็ ทำได้ตรงนี้เรายังแข็งแรงคือมีแรงที่จะทำได้อะพูดง่ายๆ เราใครถามว่าเข้าไปไหว้ไหมเข้าไปไหว้บ้างหรือยังบอกว่าทีหลังนี่ยังไม่ได้เข้าไปไหว้แต่คิดว่าตัวเองเนี่ยเข้าไปไหว้ทุกวันแล้วเราทำให้เขาคนเข้าไปไหว้ไปแบบ เขาไปสบายพูดง่ายๆเดินไม่ต้องเดินเราไปส่งเขา เราก็คิดว่าเราได้ไปไหว้แล้วตรงนั้นพอนึกถึงพระองค์ท่านขึ้นมาเราก็มีกำลังใจมีพลังใจที่แบบโอ้อย่างท้อแท้เราไม่ท้อแท้แล้ว ท่านเหนื่อยท่านแบบโอ้ต่อสู้มาเยอะท่านก็เพื่อประชาชนแต่เราทำแค่นี้เราไม่เหนื่อยหรอกเราไม่เหนื่อยเรามีความสุข
ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ท่านผู้ชมคะการทำความดีนะคะ ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้น ประชาชนคนไทยค่ะต่างออกมานะคะ แสดงพลังแห่งความรักและความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน ด้วยการมาเป็นจิตอาสากันในหลากหลายจุดด้วยกันค่ะ ซึ่งวันนี้เราได้พาท่านผู้ชมนะคะมาพูดคุยกับจิตอาสาวินมอเตอร์ไซค์ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยตั้งใจออกมาจากบ้านหรือบางคนเนี่ยมาจากต่างจังหวัดเลยนะคะ เพื่อที่จะมาทำความดีมาเป็นสะพานบุญที่จะรับส่งผู้คนที่จะเข้าไปเคารพสักการะพระบรมศพนะคะ ที่บริเวณท้องสนามหลวงค่ะ ซึ่งบางคนเนี่ยบอกว่ายังไม่เคยเข้าไปเคารพสักการะพระบรมศพที่พระบรมมหาราชวังเลยนะคะ แต่ว่าก็เหมือนกับได้อยู่ใกล้ชิดพระองค์ ได้เข้าไปกราบสักการะพระองค์ท่านอยู่ทุกๆวัน เพราะว่าพวกเขาเป็นสะพานบุญในการรับส่งประชาชนของในหลวงนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจิตอาสาในการที่มาตอบแทนความคุณงามความดีของพระองค์ท่านด้วยการปิดทองหลังพระกับจิตอาสาวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ